ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต สอง สูบเรียง ห้าร้อย ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุดทั้งหมด สาม รุ่นของปี สองพันสิบเก้า นั่นก็คือ CBR ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ และ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ซึ่งขณะนี้ก็มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย วันนี้เราจะมาดูคำตอบกันครับ มีหลายท่านนะครับอยากให้ Honda เอารูปโฉมดีไซน์ของ CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ สเปคของอินโดนีเซีย มาใส่เครื่องยนต์ของ CBR ห้าร้อย อาร์ จะเป็นไปได้หรือไม่ คำตอบก็คือเป็นไปไม่ได้ครับ Honda จะมีการปรับโฉมดีไซน์ของ CBR ห้าร้อย อาร์ ให้มีความเป็น sport racing ที่มากขึ้น อาจจะมีความคล้ายคลึง CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ เป็นบางส่วน เพียงแต่ว่าจะมีความคมเข้มเร้าใจเทียบเท่ากับ CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ หรือไม่ ต้องมาดูกันต่อไปกับรถตัวจริงที่จะเปิดตัวครับ มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่า Upside Down หน้าของ CBR ห้าร้อย อาร์ ตัวใหม่นี้จะเหมือนกันกับ Upside Down ของ CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ หรือไม่ คำตอบก็คือว่า Upside Down ของ CBR ห้าร้อย อาร์ รุ่นใหม่นี้จะเป็นชุดเดียวกันกับ ซี บี สามร้อย อาร์ ที่มีขนาดแกนใหญ่ถึง สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ใหญ่กว่าของ CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ที่ใหญ่เพียง สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร เท่านั้น หลายคนบอกว่าอยากได้ดิสเบรกหน้าคู่เช่นเดียวกับตัว CBR หกห้าศูนย์ เอฟ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้ CBR ห้าร้อย อาร์ รุ่นใหม่ยังคงใช้ดิสเบรกหน้าแบบเดียว แต่ว่าจุดเด่นก็คือจะเป็นดิสเบรกหน้าแบบ Radial Mount ชุดเดียวกันกับของ ซี บี สามร้อย อาร์ สี่ลูกสูบ ให้ความสวยงามและโดดเด่นเหนือกว่า CBR ห้าร้อย อาร์ รุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด มีหลายท่านอยากให้ Honda ปรับเพิ่มรอบเครื่องยนต์จาก แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที เช่นเดียวกับ Ninja สี่ร้อย เนื่องด้วยว่าหลายคนอยากให้มันมีความเร็วความแรงที่เพิ่มมากขึ้น และหลายท่านก็อยากให้มีการขยับแรงม้าขึ้นไป จากเดิม สี่สิบเจ็ด แรงม้า ให้ขึ้นไปอยู่ที่ สี่สิบเก้า ห้าสิบ หรือว่ามากกว่า ห้าสิบ แรงม้า ถ้าดูจากข้อมูลเบื้องต้นของ CBR ห้าร้อย อาร์ และ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ทั้ง สาม โมเดลในช่วงที่ผ่านมา Honda ต้องการควบคุมแรงม้าไว้ไม่เกิน สี่สิบเจ็ด แรงม้า เพราะว่าต้องการรองรับใบขับขี่ เอ ทู ของยุโรป ที่มีการควบคุมไว้ไม่ให้เกิน สี่สิบเจ็ด แรงม้า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะมีการปรับแรงม้าเพิ่มขึ้นไปให้สูงเกินกว่า สี่สิบเจ็ด แรงม้า นั่นก็หมายความว่าต้องมีการปรับเครื่องยนต์เป็น สอง สเปค สเปคหนึ่งนะครับขายในยุโรป และอีกสเปคหนึ่งที่มีแรงม้าสูงกว่า อาจจะ สี่สิบเก้า หรือว่า สิบ แรงม้านั้นขายในเมืองไทยของเรา และประเทศอื่นๆที่ต้องการ ซึ่งดูแล้วก็เป็นไปได้ยากครับ เพราะว่า Honda นั้นนิยมทำเครื่องยนต์ให้มีมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก เพื่อง่ายต่อการผลิตและการส่งออกจากเมืองไทยของเราไปยังหลายประเทศทั่วโลกนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ผมเองก็อยากให้ Honda นั้นมีการปรับเพิ่มแรงม้าขึ้นไป เพื่อเอาใจแฟนๆชาวไทย รวมถึงการปรับเพิ่มรอบเครื่องยนต์จาก แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ถ้าทำได้แบบนี้แล้วก็ รับรองว่าความเร็วสูงสุดนั้นทะลุ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอน Honda มีแผนเปิดจองอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo สองพันสิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะมาถึง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ